คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรื่องของการงานของน้องๆนะคะเรื่องของการงานว่าจะมีงานคู่กันไหมจะได้มี งานอื่นๆอีกไหมได้ไปต่างประเทศไหม การงานนะคะของน้องมิกซ์ก่อนละกันเนาะเป็นไงคะเสื้อ รู้สึกเหมือนมีครูเทียนมาประทับร่างไหมมาหยิบไพ่เองนะ <laughs> เยอะไหมแม่เยอะไหมเยอะ <laughs> คุณผู้ชมก็มีฉันรู้ฉันรู้ฉันเห็นทุกคนก็มีเหมือนฉันนี่แหละไปซื้อมาใช่ไหม ทุกคนที่ดูนิทานพันดาวก็ต้องมีนะเสื้อตัวนี้เป็นครูเทียน <laughs> ยังไม่ลงจากผาปันดาวกันเลยใช่ไหมคะแม่ก็ยังไม่ลงยังวนอยู่ตรงนั้น ขี่มอไซค์เนี่ยวนไปวนมาอยู่นะจ๊ะ มาดูกันเลยดีกว่าเข้าเรื่องเข้าราวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานของน้องมิกซ์ก่อนว่าดูว่าการงานของน้องจะเป็นอย่างไรนะคะ การงานโอ้การงานดีนะมีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะสำหรับน้องมิกซ์นะคะ การงานของน้อง นะมีดวงนารีอุปถัมภ์นะโอ้ยโดดเด่นนะต้องบอกว่าโดดเด่นจนคนอิจฉาเลยทีเดียวนะจะมีคนลุมล้อมคนลุมรักเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับน้องมิกซ์นะ เรื่องของการงานของเขานะ เห็นไหมขึ้นไพ่ The Star คือแบบโดดเด่นขนาดไหนนะจ๊ะ แม่เจ้าโว้ยนะ โดดเด่นจริงๆโดดเด่นจริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้ Page of Wands ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จสำหรับน้องมิกซ์นะ เป็นคนมีความสามารถโดดเด่นในทุกๆเรื่องทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดนะโดดเด่นมากๆมีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคือต้องบอกว่างานเข้าจนอื่นอย่างเงี้ย <laughs> คือมีงานเยอะจนเขาแบบ งานจนอึนไปเลยละกันอันนี้เป็นของน้องมิกซ์ นะคะก็ดวงการงานของน้องนะก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมาดูของน้องเอิร์ธเนาะ น้องเอิร์ธนะคะแป๊บหนึ่งนะ ต้องบอกว่า ในเรื่องของการงานของน้องเอิร์ธเนี่ยก็จะแบบสดใสนะ สว่างสดใสนะอ่ะเดี๋ยวขออีก คือเขาเป็นคนมีความสามารถอ่ะ แล้วก็จะเป็นความสำเร็จจากสิ่งที่เขาทำนะ เป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่ ต้องเรียกว่า เหมือน ยังไง หยิบจับอะไรก็โอเคอ่ะคือเป็นคนมีความสามารถโดดเด่น เป็นที่น่าสนใจนะคะการงานของน้องเอิร์ธเป็นอย่างไร แล้วก็การงานของเขาจะเป็นไปตามที่เขาดำเนินการคือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเขาอ่ะ ยิ่งเขาขยันยิ่งเขาแบบฝึกฝนพัฒนาตัวเองมากแค่ไหนยิ่งเขาทำดี ทำแบบเหมือนพัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นขนาดไหนอ่ะความ เจริญก้าวหน้าของการงานของเขาก็จะมีมากเท่านั้นมันเป็นไปตามสิ่งที่เขาทำนั่นเองเนาะแล้วก็ความสามารถของเขาด้วย King of Pentacles ปัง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 ปุริเย่นะคะร่ำรวยด้วยจะบอกว่าคือ ของน้องเอิร์ธเนี่ยมีความสดใสสวยงาม แล้วก็มีความสามารถแล้วก็การงานจะ แปรผันตาม การพัฒนาตัวเองซึ่งน้องเขาพัฒนาตัวเองอยู่แล้วเนาะตลอดเวลาด้วยนะแล้วก็จะนำมาซึ่งเงินซึ่งทองความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย <laughs> ดีใจเหมือนรวยเองอะนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่แค่แม่หมอหรอกคนดูด้วยนะ จนบางทีนี่อยากจะหาเวลาให้ตัวเองผ่อนคลายนะต้องบอกว่าอย่างนี้ เพราะว่าน่าจะแบบมีงานเข้ามีงานทำ เนาะแล้วก็มีเงินมีทองใช้ นะคะ มีเสน่ห์เป็นที่จับตาจับใจของใครหลายๆคนอันนี้ก็เป็นภาพรวมของการงานนะของน้องเอิร์ธเนาะน้องมิกน้องเอิร์ธนะคะทีนี้มาดูกันว่า ทั้งสองคนเนี่ยเขาจะได้ไปต่างประเทศหรือเปล่าเนาะใช่ไหมคะอ่ะมาดูกันนะ เอิร์ทมิกเลยแล้วกันเนาะสองคนนี้เขาจะได้ไปต่างประเทศไหม Page of Wands มีสัญญาณที่ดีนะบอกว่ามีโอกาส ดีๆที่จะเกิดขึ้นนะ มีโอกาสแน่ๆในการ ที่จะไปแต่ช่วงเนี้ยมันด้วยโควิดเนาะ มันก็เลยทำให้มันจะเน้นไปทางออนไลน์มากกว่า ตอนนี้คือมีการติดต่อสื่อสารแล้วแหละมองว่ามีการติดต่อสื่อสารเจรจาแล้ว มันด้วยช่วงนี้นะก็เลยแบบว่า ถ้ามีโอกาสได้ไปไหมมีโอกาสได้ไปมีการติดต่อสื่อสารเจรจากันแล้วด้วย มีแนวโน้มที่จะ มีโอกาสจะไปด้วยแต่ว่าช่วงสถานการณ์เนี้ยช่วงสถานการณ์เนี้ยมันก็เลยทำให้แบบติดแงกอยู่อ่ะ เนาะ มีโอกาสแน่ๆมีโอกาสแน่ๆในอนาคตเนาะในอนาคตมีโอกาสแน่ๆที่จะได้ไปต่างประเทศนะคะคือเขาจริงๆเหมือนกับว่าเขาติดต่อสื่อสารเขามีการแบบเริ่มต้นอะไรบางอย่างแล้วแต่ด้วยสถานการณ์ทำให้ตอนนี้มันยังแบบ ยังทำอะไรไม่ได้อ่ะ นะคะ ประมาณนี้ในเรื่องของการไปต่างประเทศเนาะแล้วจะมีงานคู่กันไหมใช่ไหมคะมีงานคู่กันอีกไหม หมายถึงซีรีส์ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูซีรีส์ก่อนแล้วกันนะจะมีซีรีส์คู่กันอีกไหมจ๊ะ กรีดได้ไหม <laughs> ปาไพ่ทิ้งได้ไหม หรือจะปาโทรศัพท์ หรือโยนไม้พายทิ้งไปหรือยังไงหรือเราจะบินกันไปหรือว่าเราจะทำอะไรกันดี จะมีโอกาสคู่กันอีกไหมเธอดูภาพ หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที ใช่เธอหรือนี่ <laughs> นี่คือ feeling ของแม่หมอคือเปิดไปหัวใจเต้นแรงนึกออกไหม คนดูก็คนหัวใจเต้นแรงเหมือนกันว่าเอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ย ก็เนี่ยไพ่มันไม่เคยโกหกอะไรเราเลยนะ กูบ้าจริง <laughs> มีงานคู่กันไหมก็อย่างที่เห็นนะคะเขาเป็นคู่กันนะ เขาก็ต้องคู่กันอยู่แล้ว คู่สร้างคู่สมคู่จริง คู่จริงหรือคู่จิ้นไม่รู้แล้ว มัน มีโอกาสอย่างแน่นอนนะคะที่จะมีงานคู่กันนะคะ มีงานคู่กันแล้วจะเป็นยังไงมาดูกันดีกว่า งานคู่กันแล้วจะเป็นยังไง คิดเยอะ คิดเยอะ คิดเยอะคืออะไร คิดเยอะคืออะไร ขอขยายเลยจ้า คิดเยอะคืออะไร อ๋อ อาจจะแบบมีโอกาสใหม่ๆ อาจจะมีความแบบท้าทายหรือมี สิ่งที่จะต้องจัดการหรือต้องคิดอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เขา ก็เลยต้องคิดหน่อยเนาะในเรื่องของการทำงานร่วมกันในครั้งหน้า น่าจะเป็นเรื่องของความท้าทายเนี่ยแหละ ต้องขยันต้องฝึกฝน ต้องโฟกัสอย่างมากเลยอะแสดงว่าไม่แน่ว่าเรื่องหน้าของเขาเนี่ยมันอาจจะเป็น อะไรที่มีความท้าทายเขามากขึ้นจนทำให้เขาต้องแบบว่า คิดเยอะ เป็นโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นแน่นอนนะ โอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็ สว่างสดใส สวยงาม ปรังปังปังปรังปังปี้แน่ๆ มีการคืองานชิ้นต่อไปเนี่ยเป็นไปได้ว่าจะแบบ ทำให้ อาจจะทำให้ได้เดินทางด้วยนะ ได้ขยับขยายได้เติบโต ได้สิ่งดีๆอ่ะมีการเติบโตมีการอะไรเกิดขึ้น นะคะต้องบอกว่าอย่างนี้ถามว่ามีงานคู่กันไหมขึ้นอีนี้อีกแล้ว เฮ้ย บ้าจริงเบื่อจริงปิ๊งปิ๊ง <laughs> ขอซะหน่อยเถอะ นะสำหรับคู่นี้ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดหัวใจกด ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้ fanpage Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขนะคะ YouTube Channel Aum Tharinee แล้วก็ TikTok อ้ำ_3T ธารินีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะจะขึ้นไปบนผาปันดาวนะคะผมชิเนียมนะ บ๊ายบาย